แตน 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 เดี๋ยวแยกน้ำมันก่อนครับ <laughs> ตัดมื้อละหน่อยครับพี่น้อง เมื่อวานผมตัดไว้หน่อยหนึ่งครับ แล้วผมสิมาตัดต่อครับ ผมเลยสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งจักหน่อยครับ ผมสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับวิธีการตัดหญ้าที่ว่ามันที่เอียงๆ นะครับนะ ที่ว่าเอียงๆ ประมาณจัก 45 องศา หรือว่าจักองศาแล้วแต่นะครับ ที่เอียงๆ สินะครับนะ ว่าเขาสิตัดจังไดนะครับ มันถึงสิตัดง่ายนะครับ อันนี้ผมสิแนะนำในเทคนิคของผมนะ แต่ว่าแต่ละคนนี่สิตัดบ่คือกันดอกว่าครับ กะเลียนแบบผมก็ได้ หรือว่าบ่เลียนแบบก็ได้นะครับ กะมาเบิ่งครับ ผมสิตัดให้เบิ่ง ผมสิแนะนำคร่าวๆ ก่อนนะครับ คือว่าตัดหญ้าเอียงๆ นี่ เฮาบางคนก็สิมักตัดกวาดหญ้าลงด้านล่างเด้ แต่ว่ากวาดหญ้าลงด้านล่างได้บ่ ผมลองแล้วนะครับ ตัดกวาดลงซี่นี่ สำหรับผมมันบ่ค่อยถนัดแหม แต่ผมสิมากวาดขึ้นด้านบนนะครับ แต่ว่ากวาดลงด้านล่างได้บ่ได้กันครับผม เดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่งสองแบบเนาะ แบบกวาดลงด้านล่างแล้วก็แบบกวาดขึ้นด้านบนนะครับ คันกวาดลงด้านล่างนี่ ก็เท่ากับว่ากวาดลงมาทางซ้ายมือเนาะ กวาดลงซี่เนาะ ป๊าด จังซี่แม่นว่า คันกวาดขึ้นด้านบนนี่ก็ซ้ายมือคือเก่าล่ะ <laughs> เพราะว่าหมุนทางกวาดเด้แม่นบ่ เออ บอกงงเว้ย <laughs> ผมใส่ใบตัด 16 นิ้วครับ แต่บ่ย้ายกล้องมือดอก ขี้คร้านย้ายกล้องดูครับ <laughs> มาเบิ่งกันว่าผมสิตัดแบบใดนะครับ นะ มาเบิ่งรวดเดียวจบเลยเนาะ ทั้งสองแบบเลยครับผม นะ ลุยกันเลย สตาร์ทเครื่องก่อน อันนี้แยกน้ำมันแล้วเนาะครับ สตาร์ท นี่สตาร์ทเลย คือบ่ติดล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมสิแนะนำที่ตัดกวาดขึ้นด้านบนให้เบิ่งก่อนครับ นะครับนะ บ่ได้แว่นตามานำครับ พอเนาะ ครับ มาที่นี่เดี๋ยวผมสิตัดกวาดลงด้านล่างครับ อันนี้นี่เป็นการตัดขึ้นด้านบนเนาะ มาเบิ่งวิธีการตัดกวาดลงด้านล่างครับ ว่ามันสิเป็นยังไงครับ มา ไปเบิ่งกัน ครับ ครับ มาที่มาเบิ่งผมสิตัดกวาดลงด้านล่างนะครับ ผมสิตัดไปลัดกันกับไอ้ที่ตัดเมื่อกี้นะครับนะ อันเมื่อกี้นี่ตัดกวาดขึ้นด้านบน มาที่นี่ผมสิตัดลัดนี่ ฝั่งนี้ลัดไปนะครับ เป็นการกวาดลงด้านล่างนะครับ แล้วผมสิมาสรุปท้ายคลิปนะครับ ว่าตัดแบบใดมันสิตัดง่ายกว่ากันนะครับ ดีกว่ากันนะครับนะ โอเค มาลุยเลย อันหูเลย โดนไปแม่หนึ่งครับ นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวสิเบิ่ง เห็นบ่ นี่ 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 นี่นะครับ เดี๋ยวเบิ่ง เห็นบ่ครับ นี่ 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 เนี่ย ปูละปุกเลย นี่ครับ ตีเป็นตุ่มนี่แหละ โดนไปแม่เดียว แต่ล่ามครับ อันนี้ไล่มันยังบอกเลยครับนี่ เดี๋ยวไปฮอดบ้านก่อน เสียวกระจกส่องกระเสียวอัน เอาแนวหนีบ หนีบ หนีบคนดังนะ <laughs> คีบดึง ดึงไล่ออกก่อน ผมเป็นคนแพ้แตนแพ้เมี่ยมตัวพี่น้อง คันโดนเข้าไปนี่ หน้านี่สิบวมเลยนะครับนะ ครับ เพราะว่าผมนี่เป็นคนแบบว่าผิวพรรณค่อนข้างสิบอบบางนะครับนะ โดนอีหยังนิดๆหน่อยๆไปได้นะครับ มันสิมีอาการบวมหรือว่าอันแพ้เลยนะครับนะ ผิวบางเกินนะครับผมนะ <laughs> อันนี้บ่อีหลีบ่ได้ตั๋วเด้เนี่ยครับ แตนนำอีหลีเด้เมื่อกี้นี่ครับ <coughs> แล่นจนหอบ บ่แล่นจั่งใดเนาะ ขนาดแล่นบ่นี้ก็ยังถึงเมตรหนึ่งเนาะครับ อ่ะ โอเค มาที่นี่ก็มาสรุปกัน <laughs> ก็ดีกันแล้วเนาะ ที่ได้จบคลิปไวๆเนาะครับ ตอนแรกว่าสิตัดบักอย่างโดนเลยเด้ บัดนี้มันแตนมันไล่ก่อนก็เลย โอเค คลิปเสียวประมาณนี้แล้ววะเนาะ สรุปก็คือว่าวิธีการตัดแบบกวาดลงห้วยกับแบบกวาดขึ้นด้านบนนี่ ในสถานที่ที่ว่าเอียงๆ สิเนาะ นะครับเนาะ แบบกวาดลงล่างนี่สิง่ายกว่านะครับ สิตัดง่ายกว่า แล้วแบบกวาดขึ้นด้านบนนี่สิยากกว่านะครับ เปียงคือว่าซั่น เฮาตัดกวาดขึ้นด้านบนนี่ มันสิอุ้มหญ้านำเด้ครับ ใบตัดเนี่ย ใบมีดมันสิอุ้มหญ้าขึ้นไป มันสิหนักแฮงเฮานะครับ คันเฮากวาดลงด้านล่างนี่ มันลงตามคอยเด้ มันลงตามความเอียงครับ มันสิเบาแฮงเฮา ตัดง่ายนะครับ ตัดง่ายนะครับผม <laughs> มาที่นี่วิธีการยืนตัดก็แล้วแต่ความถนัด แต่ว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เฮานี่นะ ขาขวาก็ สมมุติว่าเฮาตัดลงด้านล่าง ขาขวาก็ต้องอยู่บนอยู่แล้วแม่นบ่ อยู่ฝั่งขวาครับ ขาขวาต้องย่างก่อนนะครับ หรือว่า แต่ว่าแล้วแต่เทคนิคครับ ในการเหวี่ยงหญ้า เหวี่ยงโตครับ อันนี้ไปฝึกเอาเนาะ สำหรับคนที่ว่าหัดตัดหญ้าใหม่ๆนะครับ ที่ว่าอยากฮู้วิธีการตัดอันเอียงๆนะ ตัดจั่งใดนะครับ ก็เอาตามผมเลยได้นะครับ หรือว่าสิไปประยุกต์เฮ็ดเอาเองก็ได้นะครับ ไปฝึกเอาว่าสิเอาแบบใดถนัดนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าใบมีดนี่บ่ต้องเอายาวนะครับ ตัดเอียงๆนี่ คันใบมีดยาวนี่มันสิเก้งกว้างนะครับ เก้งก้างนะครับ เมื่อกี้นี่ แล้วก็คันหญ้าหนาๆนี่ก็ให้ใส่ใบมีดสั้นๆนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี่ผมไปตัดหญ้าพันลุ่มๆเลย <laughs> ครับ มันเข้าไปหม่องหญ้าหนาพอดีครับ แรงเหวี่ยงมันบ่ได้จังหวะนะครับผมนะ โอเคพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับผม ก็เอาเครื่อง New West เครื่องตัดหญ้า New West นะครับ NW45 มาลองนะครับ มื้อนี้นะ โอเคครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะครับ สวัสดีครับ